เบิ่งเอาพี่น้องนี่ บั้งกุ้งเป็นจั่งซี้แหละครับนี่ นี่ครับ มีฮูทางเข้าอยู่สี่ด้านเนาะ อยู่สี่ด้าน นี่ครับ นี่ครับ เหยื่อครับ เหยื่ออาหารมัน
อาหารปลาดุก
เออ หัวอาหารปลาดุกเนาะ เออ เอาหัวอาหารปลาดุก เอาใส่วิธีใดบัดนี้ บัดนี้ก็สิไปเรียกกุ้งออกนะพี่น้อง บัดนี้เรียกออกก็ก้อยกุ้งเต้นแล้วพี่น้องบัดนี้ เอาพี่น้อง สวัสดีครับ อิสานเลาะทงมื้อนี้ครับ พามาใส่บั้งกุ้งครับพี่น้อง เออ บั้งกุ้ง บั้งปลาซิว ใส่ไว้ก้อยกุ้งเต้น เฮ็ดกุ้งเต้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาติดตามชมเบิ่งนะครับ ใส่วิธีใด เฮ็ดวิธีใดเนาะพี่น้องเนาะ บั้งกุ้งแบบดักกุ้งนะพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้องนี่ บั้งกุ้งเป็นจั่งซี้แหละครับนี่ นี่ครับ มีฮูทางเข้าอยู่สี่ด้านเนาะ อยู่สี่ด้าน นี่ครับ นี่ครับ เหยื่อครับ เหยื่ออาหารมัน
อาหารปลาดุก
เออ หัวอาหารปลาดุกเนาะ เออ เอาหัวอาหารปลาดุก เอาใส่วิธีใดบัดนี้ มัดลงเลยแม่นบ่ เออ มัดลงเลยเนาะพี่น้อง เอาถิ่มลงเลยเด้นี่ โอ้ เอาลงไปเลยพี่น้อง นี่ ลงไปอยู่ในไว้ในกรงเลยครับ บัดนี้ก็มาปักพี่น้อง ปักไว้ เติมน้ำตื้นๆ พี่น้องนี่ โอ้ น้ำตื้นๆ ดักกุ้งไว้ครับ นี่ เอาเด้อพี่น้อง นี่เด้อครับ วิธีใส่ครับ นี่ วิธีใส่บั้งกุ้ง บัดนี้มื้อใหม่เฮาก็จั่งมายามเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้ามาเลาะเบิ่งนี่ครับ นี่หลังแรกครับ นี่ครับ บั้งกุ้งหลังแรก เอายามเบิ่งเฮา เป็นจั่งใดคือบ่ เอามาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ โอ้ พี่น้องแตกสวดๆ เลยครับพุ่น โอ้ ได้การ ได้การ ปลาซิวน้อยก็มีครับ
บั้งกุ้งนี่ก็มีแต่ปลาซิว
โอ้ บั้งกุ้ง บั้งปลาซิวครับนี่ พุ่นน่ะ เบิ่ง เบิ่งครับ พุ่นน่ะครับ แตกสวดๆ อยู่ โอ้ เอา เอา พี่น้อง นำชมไปเรื่อยครับนี่ เบิ่งไปเรื่อย ใส่ไว้หลายหลังอยู่พี่น้อง ใส่หลายหลังอยู่ นี่ครับ ทำเลหม่องใส่ครับ เป็นหนองสา สาส่วนตัวแล้วครับ นี่ เพิ่นเลี้ยงปลา เลยมาใส่ไว้ครับ โอ้ พุ่นครับ พุ่นน่ะ แตกสวดๆ อยู่พี่น้อง
หลังแรก
หลังแรกแหกหมานแล้วพี่น้อง ใส่ค้างคืนไว้สองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้องจั่งมายามอีกทีหนึ่ง ยามซุมื้อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เบิ่งวิธีใส่ครับ วิธีใส่บั้งกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยครับ มาพี่น้อง มา ติดตามไปเบิ่งอีก ไปเบิ่งอีกหลังสอง หลังสาม หลังสี่ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เอา บรรยากาศหน้าแล้งๆ ครับพี่น้อง แล้งแต่ว่าหังหนาว อากาศเย็นแฮงแต่เช้า พวกบ่มายาม อุณหภูมิ 12 องศาพี่น้อง มื้อเช้านี่ เลยบ่มา เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งส้มหลังสองพี่น้อง เอา คุณทีมงานกำลังดึงขึ้นมาพี่น้อง เอา โอ้ อันนี้มีแต่กุ้งพี่น้องนี่ อันนี้มีแต่กุ้งบาดนี่ โอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย สิได้กุ้งเต้นแล้วบาดนี่ พุ่นพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาพุ่น โอ้ เต้นโคบๆ อยู่ในพุ่น อ้าว ได้การแล้วพี่น้อง ได้การแล้ว คักเนาะ นี่แหละพี่น้อง หากินแบบวิถีอีสานเนาะ เอาพี่น้องมา ใส่แล้วเฮาก็มายามพี่น้องบาดนี้ มายามเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เอา พี่ครับ มากับทีมงาน บ่าวสำริดเพิ่น เอาครับพี่น้อง ยามเบิ่งพี่น้อง ยามเบิ่งที่ใส่ไว้แล้ว โอ้ เปียงใด เปียงใด โอ้ หมานอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ แตกสวดๆ เลยพี่น้อง กุ้งเต้น กุ้งเต้น หลังจากยามมาหลายหลังแล้ว นี่แหละพี่น้อง กุ้ง โอ้ เบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ เขาหลายเด้พี่น้อง ถือว่าเขาหลายพี่น้องซ้ำนี่ หลายหลังร่วมกันไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ นี่ โอ้ เทลงมาพุ่นครับ พุ่นน่ะ ได้เป็นถ้วยแล้ว นี่แหละพี่น้อง อีสานบ้านเฮา วิถีชีวิตอีสานหากิน แบบอีสานบ้านเฮา ก้อยปูก้อยปลา ก้อยกุ้งเต้น บ่มีแนวเฮ็ดหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็เลยเนาะพี่น้องเนาะ หาอยากหากินไปแล้วครับ เอาบาดนี้ ไปยามหลังใดต่อเฮาบาดนี้ โอ้ หุ่นปี้อยู่ เพิ่นใส่ไว้หลายหลังพี่น้อง เอา งำก้นเพิ่นไปครับ โอ้ มีฮอดควายครับ <laughs> เพิ่นเอาควายมาเลี้ยง นี่แหละครับ วิถีชีวิตอีสาน กินน้ำห้วยน้ำหนองไป เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง หลังต่อไป โอ้ เต้นสวดๆ คือกันพี่น้อง หลายหลัง หลายตัว หลายยุบ หลายหยิบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่แหละครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับ โอ้ แตกสวดๆเลย เทิงกุ้งเทิงปลาซิวพี่น้องเอ้ย หมกแลงบัดนี้ กับก้อยกุ้งเต้นพี่น้อง นี่ครับ ห้วยหนองคลองบึง จกไว้ เลี้ยงปูเลี้ยงปลากิน แบบวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา มาพี่น้องนำมา ไปเบิ่งอีก รุ่นหลังต่อไปบัด ถึงได เอา เอา โอ้ โอ้ คักคักคักแท้พุ้น โอ้ ซ้อหน้าใส่เลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ ยกเบิ่ง ยกเบิ่ง เบ้ย พี่น้องหลังนี่แฮงคักบาดนี้ แตกสวดๆเลยพี่น้องบาดนี้ โอ้ย หลังสุดท้ายแหกหมานเลย พุ้นน่ะ โอ้ คักพี่น้องคัก นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ อุ้ย เอาเด้อพี่น้องบาดนี้ บาดนี้ก็จะไปเรียกกุ้งออกนะพี่น้อง บาดนี้เรียกออกก็ก้อยกุ้งเต้นแล้วพี่น้อง
มาพี่น้องบาดนี้
โอ้ มากินกุ้งเต้นนำกันนะครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง กุ้งเต้นพุ้น โอ้ย กำลังใส่บักพริกครับ พริกผง บักกอกลงจักหน่อย โอ้ย เว้ามาน้ำลายเหย โอ้ย พี่น้องเบิ่งกุ้งเต้นเด้อครับ บาดนี้
ใส่อยู่ของเรา
หลังจากยามมาแล้ว เอาตามสูตร เอาตามสูตร ตามสูตร โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ย บีบบักนาวหวด โอ้ย โดดพางพางอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย เว้ามา หอม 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 หอมห่วยๆ
ใส่ชูรสมื้อนั้น
พุ้นครับ ถืกน้ำปลาแฮงเต้นดีบาดนี้ เฮ้ย ออกมาน้ำลายเหยเด้ เอาพี่น้อง
จะถ่าย
ใส่แนวของแซ่บลงไปครับ ผงนัว ผงนัว
จะถ่ายหลายหลายผงชูรส
<laughs> พุ้นเอาครับพี่น้อง เอาคนบาดนี้ เอ้ย น้ำลายเหยเด้บาดนี้ ในเวลาซิมไป ซ้อนน้อยบ่ได้เอามาบ่นี่
บ่
จิบซ้อนใหญ่เลย
ซ้อนพอดีครับ พอดีปาก <laughs> ป๊าดโธ่ หอมบ่พี่น้อง หอมหวนๆเลยบาดนี้ เอ้ย น้ำลายเหยแล้ว ฝีมือกุ๊กระดับเด้ครับนี่ เอาซิมซิมโอ้ยซ้อนนะตักซิมมันนะเอ้ย พุ่นน่ะเอ้ย
ความที่ห้องกับตา
พุ่นน่ะโดดลงแดงแดงพี่น้องพุ่นโดดโดด นี่นะกุ้งเต้นขอนานแท้พี่น้องเอ้ย
คือจางนะ คือว่ามันเผ็ดมันคือบ่เผ็ด เดี๋ยวอันสิเผ็ดอยู่เด้อล่ะ มันบ่สวมใส่บักกอกหน่อยหนึงเด้อนะ กอกสิกันนะ มันบ่คันมันบ่คืออันนี้เด้
กุ้งเต้นจังซี่ล่ะต้องใส่เครื่องคักๆอยู่ให้มันจังจัด
ผสมให้น้ำ อันนี้บ่ทายบ่
บ่
งวดมันต้องทายใส่ได้บุ้ยกับแจ่มมาให้
บ่ได้บ่ได้ ออกสาธารณะเลยเด้เนี่ย เอาพี่น้องอู้เอาซิมซิมคำใหญ่ๆซิมคำใหญ่ๆ
เอา นัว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 แล้วบัดนี้นัวแล้ว
พูดน่ะเอ้ย อุ้ยพุ่น มันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเด้อพี่น้องเด้อกินกุ้งเต้นนำกันครับ คุณน่ะ พี่ครับพี่คุณน่ะแดงจึ้งครึ่งเลยคำใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันครับ
โอ้เผ็ดอยู่ตัวว่ามันบ่เผ็ด
เอามาพี่น้องกินก้อยกุ้งนำกันครับพี่โอ้ยคำใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องเด้อ
อือ มา กาพยาธิ กินกุ้งดิบแล้วก็
แซ่บพี่น้องครับ
ซื้อ
แซ่บครับแซ่บนะ
ยาถ่ายมาสองชุดมัน
เอาเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อครับอิสานเลาะทงมื้อนี้ก็มีของฝาก ก้อยกุ้งเต้นพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สวัสดีครับ